คุณแน็กชาลี แล้วก็วง Paradox นะคะ ซึ่งใครที่รออยู่เนี่ย อดใจรอไว้เลยนะคะ ระหว่างนี้สามารถร่วมกิจกรรมกับเราก่อนได้ในงานค่ะ ซึ่งเวลาดีมาก ๆสำหรับมินิคอนเสิร์ตของเราจะเกิดขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้า
อ๋อขอโทษครับพี่
นาทีนะคะบ่ายสามโมงห้าสิบห้าเราจะกลับมาเจอกันกับมินิคอนเสิร์ตและณเวลานี้ขอให้ทุกท่าน enjoy กับงานของเราค่ะอีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันค่ะ
แล้วน้องเกดไปไหนเหรอ น้องเกดไปไหน แล้วน้องเกดล่ะ อ๋อ
ยืนมองเบอร์ห้าไม่เป็นเช่นเคย จะบ้านไหนต้องแบบนี้
เดี๋ยวได้ดูครับเดี๋ยวได้ดูชาลีแป๊บนึงนะครับ อ๋อ เขาไปไหนกันนะ
เขาเขาไปให้สัมภาษณ์กันเดี๋ยวก่อน
อ๋อ ยังไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตามไป
เราอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวหาย
ขึ้นแค่นี้เหรอ ทุกคนแป๊บนึงนะครับ เขาน่าจะแบบให้ชาลีไปสัมภาษณ์แล้วทุกคน หรือว่าไปเอารางวัลนะ จะขึ้นแค่นี้เหรอ ขึ้นแค่นี้เหรอ
อะไรนะคะ
ชาลีมาเวทีแค่นี้เหรอน่าจะร้องเพลงอยู่
พี่เดี๋ยวรอเปิดตอนรอร้องเพลงตอนบ่ายสามห้าสิบห้า
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไปให้สัมภาษณ์ก่อนนะคะ ให้สัมภาษณ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเนี่ยแหละแล้ว
อืม อ๋อโอเคพื้นที่นะ น่าจะเป็นพื้นที่ในการจัดคอนมินิคอนเสิร์ตของ Paradox อะฮะ คือช่วงที่แบบอ่าจัดเตรียมในส่วนของเวทีเนี่ย น่าจะให้ชาลีไปให้สัมภาษณ์ก่อนคิดว่านะครับเพราะว่านักข่าวย้ายกล้องละ อ่า อ่าไม่มา <laughs> นั่งนั่งอยู่ต่อ ตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของทางกฟผน่าจะขอร่วมถ่ายรูปกับชาลีเป็นที่ระลึกอะฮะ เดี๋ยวชาลีจะมาที่ backdrop นะครับมาให้สัมภาษณ์ ไปข้างนู้นละ อ่ะเดี๋ยวพี่ต้อมตามไปนิดนึง พี่โก้จองไว้นะ โทษนะครับ โทษนะครับ หาตัวชาลีก่อน สักครู่นะครับทุกคนชาลียังเข้ามาไม่ได้ มีแต่เจ้าหน้าที่กฟผแล้วก็มีสำนักข่าวบันเทิงเพียบ ตอนนี้ชาลียังไม่ได้มาให้สัมภาษณ์นะครับ มีเจ้าหน้าที่กฟผให้มาสัมภาษณ์ก่อน ต้อมก็เลยแบบยังไม่ได้จับภาพนะฮะ ใจเย็นนะทุกคน ทุกคน หรือทุกคนอยากจะเห็นเจ้าหน้าที่ไฟฟ้า นี่นะครับ ใครที่ค่าไฟแพงๆ <laughs> เกี่ยวไหม เดี๋ยวต้อมจะให้ดูก่อนละกัน เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศรอบนอกก่อนละกัน เถียงอะไรกันเนี่ย ทุกคนเถียงอะไรกัน <laughs> ค่าค่าไฟเหรอ <laughs> เถียงค่าไฟกันเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ชาลียังไม่มา ชาลียังไม่ออกมาครับ เขาสัมภาษณ์ทางเจ้าของงานอย่างกฟผก่อน ชาลียังไม่ออกมานะครับ ชาลียังไม่ออกมา โอจะรอนิดนึงทุกคน นะครับ ที่จริงต้องให้ทีมงานต้อมเนี่ยจองตำแหน่ง นะครับ นะครับ ที่จริงต้องให้ทีมงานต้อมเนี่ยจองตำแหน่งเดิมมาละเพราะว่าหมดตรงบริเวณสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวเราจะไปยืนอาจจะบอกให้ว่าตอนนี้ทางทีมงานที่ช่วงระหว่างจะให้สัมภาษณ์ก่อนเนี่ย เหมือนเป็นการแบบ เพื่อให้แบบเวลามัน smooth อะไรเงี้ยคือต่อเนื่องก็คือช่วงที่แบบแหละเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์ เครื่องดนตรีนะครับไว้ให้กับ Paradox เล่นนะฮะ ขออนุญาตได้ดูนะฮะนี่คือแฟนคลับทั้งหมดเลยด้านล่างนะฮะ ใช่เลย นะครับ ลูกเด็กเล็กแดงมาเพียบเลยฮะ ตอนนี้เขากำลังเซตเครื่องอุปกรณ์ดนตรีอยู่นะครับอยู่บนเวที เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูกันผมไม่แน่ใจว่า เนี่ยบริเวณด้านข้างฝั่งโน้นนะครับที่ถูกกั้นไว้ก็คือแฟนคลับของชาลีทั้งข้างบน ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ก็เป็นแฟนคลับชาลีหมดเลยนะครับ แป๊บนึงครับ คือตอนนี้ชาลียังไม่ออกมา ทุกคน ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์บริเวณ ลิฟต์เก้านะครับ โอเค โอเค มาแล้วครับทุกคนโอเค คนฮะ ไปละหาที่ก่อนโทษนะครับโทษครับ โอเค เอ้าสัมภาษณ์กันนั้นไม่ได้สัมภาษณ์ชาลีเนี่ยเขาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่กฟผ ให้เราเรียกว่าสัมภาษณ์ชาลี ให้เราเรียกว่าสัมภาษณ์ชาลีแล้วก็ขยับตาม
รอรอรอ
เออ
ชั่วโมง
อีกประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
อีกประมาณชั่วโมงยี่สิบนาที ทุกคนประมาณห้าโมงห้าโมงเย็นอ่า ทุกคนตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะใช้เยอะมาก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 นะครับ คนไลฟ์เยอะมาก ก็อาจจะพูดน้อยลงนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกรงใจคนข้างๆด้วยครับ
จากมิตรภาพสู่การลุ้นรักข้ามประเทศโอ้โห การลุ้นรักข้ามประเทศ
กามินไม่มานะครับมันเป็นงานเดี่ยวนะครับถ้ามางานคู่กฟผ จะจ้างไหมครับเนี่ย ทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนไม่ได้คุยเรื่องชาลีกามินละ
ค่าไฟ
คุยเรื่อง
ค่าไฟ
ค่าไฟละตอนเนี้ย ใช่วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ ตอนนี้เขากำลังเซตอุปกรณ์เครื่องดนตรีบนเวทีอยู่ฮะ ต้อมอาจจะพูดน้อยเราต้องเกรงใจคนที่เขามาดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงต้อมกลัวเสียงจะดัง อืม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศว่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภาย ภายนอกก่อนนะครับทุกคนสวยมากเขาจัดสวยมากเลย เป็นโคมไฟสวยมาก อืม
Check one two hello hello สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ check check one two
ขอบคุณทุกคนนะครับใช่ ตอนนี้เซตเครื่องดนตรีเรียบร้อย เดี๋ยวรอพาราดอกขึ้นมานะ พอพาราดอกขึ้นมา กาชาลี ชาลีนะครับ กามินไม่มานะ ชาลี ชาลี ชาลีก็จะมาร่วมร้องเพลงประมาณสักสองบทเพลง ตามที่คาดการไว้นะ แต่ไม่แน่ใจว่า จะร้องกี่เพลงนะครับ ตอนนี้แฟนคลับเยอะ อืม เยอะมากเลยไหม ดูดิ
Check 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 one two สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ check one two.
คุณแม่อยู่ข้างเวทีใช่ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปหาคุณแม่ เพราะว่า ทุกครั้งเวลาชาลีมาร่วมงานอีเวนต์เนี่ย ทุกครั้งชาลีมาร่วมงานอีเวนต์นะครับ ก็จะแบบ มีเวลาให้กับแฟนคลับได้ ถ่ายรูปแล้วก็มอบของขวัญให้กับชาลีนะครับ ทุกคน ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราได้ ดูใกล้ชิดแบบชาลีแน่นอนสำหรับใครที่ กำลังเดินทางมานะครับ ช่วงนี้รอไปก่อนนะฮะ สามารถติดตามได้จากช่องคุณอาร์ม น้องเกรซหรือว่าคนอื่นก็ได้นะครับ ที่น้องๆก็เข้ามาไลฟ์ นะครับ ที่ตรงเนี้ยอืม ก็จะ ตราบใดที่เขาไม่ได้ห้ามให้ไลฟ์ฮะ เราก็ยังจะมาติดตาม ไอดอลของเรานะครับ อยู่เรื่อยๆแบบนี้แหละ นะครับ กฎหมายไม่ได้ห้ามให้ไลฟ์ฮะ <laughs> ถ้าใครว่าต้องมีพี่โก้จัดการอยู่ <laughs> เอ่อบ็อกเซอร์ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้ อันนี้ช่องไหนนะ เดี๋ยวพี่ต้องบอกให้
จ้าเอ๋ค่ะพี่ช่อง
ช่องจะเอใช่ไหม
เดซี่
อ๋อ โอเค ได้ครับ ทุกคนฝากติดตามอีกน้องหนึ่งนะ Daisy Family ก็ไลฟ์เหมือนกันนะครับ เผื่อเผื่อได้ มุมอีกมุมหนึ่ง คุณต้อมไม่ได้ไม่ได้นั่งครับ เมื่อวานก็ไม่ได้นั่งไลฟ์ประมาณห้าหกชั่วโมง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อมจะยังไม่ซูมมากนะต้อมให้เห็นภาพมุมกว้างก่อนนะครับว่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ขออนุญาตพักแขนในช่วงที่เขาเซตศิลปินนะเซตอุปกรณ์นะ ขอบคุณครับ เสียงดูนี่เหนื่อยไหมใช่อาจจะเหนื่อยหนึ่งแต่ว่าต้อมต้อมพูดดังไม่ได้ไงทุกคน ต้อมพูดดังไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินโดนเหมือนเคสกรณีนะดิก <laughs> ต้องใส่แมสคุยด้วยเวลาเวลาใครด่าเขาจะได้จำหน้าไม่ได้ เพราะต้องปิดแมสเพราะติดแมสคุย ใช่ครับ ใส่แมสคุยแล้วก็คุยดังไม่ได้ด้วย เพราะว่าเกรงใจเขาเกรงใจมาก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 เลยฮะ เกรงใจมากๆให้ดูนะ เหมือนมาก ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเป็นลม มาดูบรรยากาศภายนอกกันนะครับในช่วงที่แบบขั้นเวลา รอศิลปินนะฮะรอศิลปิน ข้างในอ่า นั่งข้างในไปดิครับ ไปดิพี่โก้ ไปเลยข้างใน เออ โอเค เอาเอาไปเอาเลยครับเข้าเลยครับ
เรายืนดีแล้ว
เอาเข้าไงลูกอ่ะ <laughs> ก้มมาเอางี้ก็ได้อ่ะ อ่ะ
อะไรวะ
โอเค ตรงนี้แหละเรา เออใช่ใช่ครับ โอ้โหคนกลัวเข้าไปฮะให้ดูให้ดูบรรยากาศงานกัน ช่วงนี้ต้องต่อสู้กับกองทัพสื่อก่อนเพราะว่ายังตีซีกับ สื่อมวลชนไม่ได้สักคน <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเคาะจอเคาะใจแล้วก็กดใจส้มเป็นทีมเดียวกันด้วยนะครับ
แม่
เอ่อเดี๋ยวเราจะหลังจากเสร็จงานเดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปกับคุณแม่กัน เดี๋ยวจะให้ดูคอนเสิร์ตกันนะครับเดี๋ยวต้อมจะถ้าเกิดคอนเสิร์ตขึ้นมาเดี๋ยวต้อมจะไม่พูดให้ดูคอนเสิร์ตกันเลยแล้วก็รอชาลีขึ้นมาร่วมแจมนะครับว่าจะสนุกสนานแค่ไหน
ตรงไหนครับ
ใช่เอาโอเคลูก มาเลยลูกมาเลย เข้ามาข้างในลูก แม่เข้ามาด้วยก็ได้ครับ อ่าเข้ามาด้วยนะ อ่าตรงนี้เลยลูกตรงนี้เลยอ๋อเข้าไปนั่งดูหน่อยได้ครับ ใช่ครับ ก็ระวังกระเป๋าเราหน่อยนะ โดนไว้ข้างหน้าเลยพี่ก็กลัวโดน เออมีกระเป๋าตังค์และกิมบอลใช่ โอ้คนเยอะมาก คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมากๆคนเยอะมากๆ เชื่อว่าคนที่มารอดูเนี่ย หลักๆนะน่าจะมาดูพี่แน็กชาลีแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็วงพาราดอกด้วยอะไรเนี่ยในยุค เก้าสิบ นะครับเดี๋ยวศิลปินขึ้นร้องเนี่ยเดี๋ยวต้อมจะไม่พูดนะครับให้ฟังเพลงกัน ใคร
หน้าเวทีเลย เกต
เกตเหรอ
เกต นั่งอยู่หน้านั่งหน้าเวที
เดี๋ยวทีมงานเรา
เพื่อนนั่งนั่งอยู่หน้า
อยู่กับใคร
หน้าอยู่คนเดียว
<laughs> นั่นไงรีบรีบไปอยู่นะ เดี๋ยวทุกคนถ้าน้องเกดไลฟ์เนี่ยทุกคนดูมุมใกล้ของน้องเกดก็ได้นะแต่ว่า ของต้อมมันจะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งอ่ะก็จะได้อีกแบบหนึ่งฝากดูช่องน้องเกดด้วยนะครับ ทีมงานเราส่งน้องเกดไปหน้าเวทีเหมือนกันสามารถติดตามได้จากห้องน้องเกดได้เหมือนกันนะครับ ต้องจะอยู่ในโซนของนักข่าวดูมุมกว้างครับ
บ่อยครั้งที่ใจ ดูค่าไฟตกใจเหลือเกิน เมื่อใช้เพลิน
น้องนิวก็มาเหรอ
มาเนี่ยนั่งข้างๆกันเลย
เอ้าไหนบอก ว่าไปดู
ไปดูมาแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็มานี่เลย
พยายามมาก
รีบรีบ
ขอบคุณครับพี่ก็
จาม
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันนะคะ ในช่วงที่สองของงานของเราในวันนี้ ทุกท่านคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเพิ่งจะมาเจอกันไปสำหรับพิธีเปิดนะคะเป็น part ของพิธีการ กับการเปิดงานอย่างเป็นทางการ งานของเราวันนี้ก็คือการรณรงค์ประหยัดพลังงานด้วยฉลากเบอร์ ห้า แบบใหม่ ประหยัดไฟในฤดู save ซึ่งใช่แล้วนะคะคุณฟังไม่ผิดค่ะ เรากำลังจะเข้าสู่เดือนเมษายน ฤดู save ต้องมาจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เป็นการเปิดงานนะคะอย่างเป็นทางการค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจะเข้าสู่ part ที่ สอง ช่วงที่ สอง นี้นะคะ แน่นอนว่ามีไฮไลท์รออยู่อีกมากมาย อยากให้อดใจรอสักครู่เพราะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเรามีเวลาดี เวลาดีเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังจะนำเสนอใช่ไหมฮะรูปแบบของฉลากเบอร์ ห้า แบบใหม่ ก็เลยบอกไปแล้วคุณต้องปักหมุดไว้เลยนะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีหมายเลข ห้า มาที่สุดวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะจะบอกว่ากิจกรรมบนเวทีของเราเนี่ยอัดแน่นอยู่แล้ว เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอกับพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะเหล่าพรีเซนเตอร์ที่จะมาช่วยกันสื่อสารนะคะ เรื่องของฉลากเบอร์ห้าแบบใหม่ประหยัดไฟในฤดู
เอ่อสัญญาณเน็ตปกตินะครับ
save เนี่ย
ถ้าดูได้จะสีเขียว
ไปถึงคนไทยทั้งประเทศนะคะแต่นอกเหนือจาก
ถ้าดูไม่ได้จะสีแดง
part กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะบนเวทีในวันนี้แล้วเนี่ย
แต่ถ้าเกิดแบบ เหมือนมี แดงเขียว
ทุกท่านที่อยู่ในงานของเรารวมถึงโอ้โหวันนี้
เหลืองอะครับ มันจะประมาณนั้น ถ้าเหลืองมันจะเตือนว่าสัญญาณชัด
อย่างที่บอกอบอุ่นมากนะคะ อุ่นหนาฝาคั่งจริงคุณลงมาได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ไม่ชัดอะไรประมาณนี้ ตอนนี้สีเขียวปกติครับ
ตลอดทั้งวันที่เหลืออยู่วันนี้ของเรามีกิจกรรมนะคะ ซึ่งมีโซนอะไรบ้างอะขออนุญาตนิดนึงนะคะ เช็คหน่อยเช็คหน่อย โซนแรกมาตรงนี้เลยเนี่ยเป็น Archway นะคะ โซน Archway ที่ว่านี้นะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอเลยค่ะ เป็นโซนทางเข้าหลักของงาน ซึ่งก็จะมีตัวอย่างของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นจากผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์เบอร์ ห้า ที่ได้รับนะคะ เอ่อนำมาร่วมแสดงนะคะ การรับรองผ่านมาเรียบร้อย ผ่านการรับรองปุ๊บ มาจัดแสดงอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณอยากจะเห็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่ขอเรียกว่าเป็นตัวช่วยคุณได้นะคะ ตัวช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟในฤดู save นี้นะคะ มีหมดเลยค่ะ ทางเลือกในการประหยัดไฟของคุณนะคะ จากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผ่านการรับรองมาแล้วไม่ว่าจะเป็นนะคะตู้เย็นเอ่อเครื่องซักผ้าเครื่องกรองอากาศเตาไมโครเวฟต่างๆนะคะ นอกจากนี้ในด้านข้าง ฝั่งนี้อ่ะมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านไปผ่านมาในงานของเรานะคะ สามารถเดินเข้ามาชมกันได้ สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นตลอด all day ของเราในวันนี้นะคะ และจะเห็นได้ชัดเจนว่าฉลากเบอร์ ห้า แบบใหม่ ห้า ดาว ประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ ดูฉลากกันให้ดีๆอ่ะหลังจากเดินในโซนแรก Archway มาแล้วเนี่ยไล่มานะคะ เราจะมีโซนอย่างโซนที่ณตอนนี้สื่อมวลชนอยู่เลยนะคะ โซนแลนด์มาร์คค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของงานของเราในวันนี้เลยนะคะ โซนนี้เป็นโซนที่เราจะมีการจำลองนะคะ เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าเสมือนแบบว่าคุณเดินมาอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่านอกจากจะมีการจำลองนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็แน่นอนคุณจะเห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีฉลากนะคะ ประหยัดไฟเบอร์ ห้า แบบใหม่ ห้า ดาวแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะคะว่ามี คิว อาร์ code ให้สแกนอ่านข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าในนั้นเนี่ยก็จะมีเกร็ดนะคะ ความรู้เป็นทิปส์เล็กๆ น้อยๆ ในเรื่องของการดูแล เครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณนะคะ ความรู้เป็นทิปส์เล็กๆ น้อยๆ ในเรื่องของการดูแลจะทำให้คุณสามารถใช้งานนะคะ ใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือยืดอายุการใช้งานหนึ่งโซนที่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย
ตอนนี้สัญญาณของต้อมปกตินะครับไม่มี ปัญหา
check it out
ทุกคนถ้าเกิดมันไม่ชัดก็
นะคะไปเช็คดูได้ไปอ่านดูแล้วก็ไปสแกนเก็บความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ
เข้าแล้วออกใหม่นะครับ
นอกเหนือจากนี้มา
มาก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 
กิจกรรมของเราวันนี้บอกเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่อยู่ที่ครู่หนึ่งเรามีมินิคอนเสิร์ตอยู่แล้วจากเหล่าพรีเซนเตอร์
ต้อมอาจจะพูดได้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนข้างๆเกรงใจเขาเหมือนกันเพราะว่าเวลาต้อมพูดอะต้อมจะ
ขอเรียกว่าเป็นผู้ช่วยเนาะเขาเป็นผู้ช่วยประหยัดไฟ นะคะกับฉลากเบอร์ห้าแบบใหม่ ห้า ดาวนี้นะคะอีกสักครู่หนึ่งจะเกิดมินิคอนเสิร์ตขึ้นบนเวที
ใช้พลังเสียงดังและเสียงมันทุ้ม
แต่ว่าเมื่อกี้นุ่นกำลังจะแนะนำก็คือโซนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโซนของกิจกรรม มีเกมให้เล่นนะคะ มีทั้งเรื่องของอาลูกบอลนี่นี่ตรงนี้นะคะ ที่ทุกท่านยืนอยู่ใช่เลยค่ะณตรงนั้นเลย คุณไปจับลูกบอลได้ มีของรางวัลที่แจกฟรีนะคะ แล้วก็ยังมีโซนของการถ่ายภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ so please go check it out นะคะ
เอ่ อ
ที่สำคัญคืองานที่เกิดขึ้นของเราทั้งหมด
แน็ก ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้มาละ
ภายในงานวันนี้ ฟรีค่ะ เป็นงานที่ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ เพียงแค่อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยลงมาสัมผัสประสบการณ์ไปด้วยกันนะคะ ประสบการณ์อะไร ประสบการณ์ของการประหยัดไฟค่ะ ประหยัดไฟในฤดู save นะคะ เมื่อช่วงแรกที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ part บนเวทีอย่างที่บอกค่ะว่าเป็น part ของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
โอเค
โดยทางแน่นอนค่ะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็เป็นหน่วยงานหลักเลยที่ดูแลแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการใช้
เขาทำงานเต็มที่เขาจ้างมาแล้ว
ไฟฟ้าหรือใช้พลังงานเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพรู้คุณค่านะคะแล้วก็แน่นอนผลักดันในเรื่องของมาตรฐานระดับของประสิทธิภาพพลังงานนะคะด้วยการติดฉลากซึ่งฉลากเบอร์ห้าจริงๆเราได้ยินมาเนี่ยยาวนานมากจากพิธีเปิดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหลายท่านจะเห็นนะคะว่ามันมี journey ของมันเหมือนกันมันมีการเดินทาง ของตัว ฉลากนะคะ คู่นี้เนี่ยหลายท่านจะเห็นนะคะว่ามันมี journey ของมันเหมือนกันมันมีการเดินทางของตัวฉลากนะคะเราเห็นฉลากย้อนไปตั้งแต่โอ้โห let's say เป็น ว่ามันกำลังจะไปทั่วโลก
มันร้อนละไม่เป็นไรถือไว้ก่อนเรื่อยๆ
ซึ่งก็เป็นการรณรงค์นะคะให้เกิดความตระหนักในเรื่องของการใช้
งานเริ่มไม่ดีละ
พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและใช้อย่างรู้คุณค่าแล้วนอกเหนือจากพิธีเปิดที่เกิดขึ้นบนเวทีเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีนะคะซึ่งเป็นน้องๆวัยประถมเท่านั้นเองที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆอย่างห้องเรียนสีเขียวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า
สีเขียวไหม
กิจกรรมของกฟผ.เนี่ย มีโครงการดีๆอีกเยอะมากๆเลยและหนึ่งในนั้นก็คือวันนี้เนี่ยแหละค่ะที่จัดงานกันณที่เซ็นทรัลเวิลด์ของเราแห่งนี้นะคะซึ่งงานของเราวันนี้เรามีการเปิดค่ะเปิดตัวเลยต้องเรียกว่าเปิดตัวทั้งฉลากรูปแบบใหม่ที่มีการพัฒนานะคะให้เข้ากับยุควันนี้เลยขอเรียกว่ายุคสมัยในวันนี้แหละนะคะแล้ว ก็ที่สำคัญคือ ในเรื่องของการประหยัดไฟนะคะ
อ่านะ
แต่ว่า นอกเหนือจากกิจกรรมที่เกิดขึ้น
อย่านะ
ออฟไลน์นะคะคือเกิดขึ้นที่งานอีเวนต์ของเราวันนี้อย่าลืมนะคะ
อย่านะ อย่านะอย่านะ
ทุกท่านคะจริงๆแล้วระหว่างนี้ที่เรากำลังแบบว่ารอชมมินิคอนเสิร์ตเพราะเรามีเรื่องงามยามดีอยู่นะคะคุณลองเข้าไปดูที่เฟซประเทศไทยเพราะว่าเขามีกิจกรรมอยู่ค่ะนอกเหนือจากกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะ
อ่าสัญญาณเน็ต
ฟรีตลอดทั้งงานแล้วก็ตลอดทั้งวันนี้เลยด้วยเนี่ยนะคะที่ออนไลน์บอกไว้ก่อนให้ไปติดตามกันก่อนเลยค่ะเพราะว่า
โอ้โห คนจะหายเพราะอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
เราจะมีกิจกรรมนะคะที่แจก
ไม่เป็นไรมีน้องเกดส่อม
บอกเลยว่า
spare ไว้อยู่
คุณไม่ควรพลาดนะคะอยากให้ลุ้นรับ
มีน้องมีน้องเกรซ spare ไว้อยู่
เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าตลอดเดือนเมษายนนี้เนี่ยรอแจกให้คุณอยู่นะคะกับกิจกรรมเล่นปุ๊บแจกปั๊บดับร้อน ในฤดู save เพราะนั้นรอติดตามได้อย่างที่บอกค่ะว่าตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้นะคะกดติดตามกันได้ที่ Facebook ของกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ตัวแชร์
นะคะนี่นี่เลยขึ้นมาแล้วเล่นปุ๊บแจกปั๊บดับร้อนในฤดู save เพราะ
ตัวแชร์เน็ต ต้องแชร์เน็ตอันนี้มา ต้องแชร์จากอีกเครื่องมา
เมษายนคือ
ลองดูใช่ลองดูว่า
ฤดู save ของเราค่ะนะคะฤดูที่เราจะต้องหันมา
เดี๋ยวรอดู
เริ่มต้นตระหนักนะคะในเรื่องมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นตลอดเดือนเมษายน
พี่โก้บอกไปหน่อยว่า คนเยอะมันคนอินเทอร์เน็ตมันแย่งกัน
แล้วก็เกิดขึ้นแบบออนไลน์แปลว่าคุณสามารถเข้าไปกดติดตามไปร่วมสนุกกันได้นะคะ
ให้ดูให้ดูเอ่อดูน้องเกดก่อนก็ได้
กิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรอแจกคุณอยู่
คนเยอะมากใช้เน็ตเยอะมาก
เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าแบบใหม่ ห้า ดาวนะคะ ประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อมปุ๊บเนี่ยก็จะพร้อมแจกให้กับคุณตลอดเดือนเมษายน